สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาติดตั้งโปรแกรม Unity สำหรับการสร้างสื่อเทคโนโลยีความจริงเสริม หรือ Augmented Reality หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า เอ อาร์ นะครับ ก่อนอื่นก็เริ่มการติดตั้งโปรแกรมโดยการดับเบิลคลิกที่ตัวติดตั้ง แล้วรอตัวติดตั้งรันขึ้นมาสักครู่ เมื่อปรากฏหน้า Welcome to the Unity ให้เราคลิก Next คลิก I accept the terms of the license agreement แล้วคลิก Next คลิก Next คลิก Next แล้วรอโปรแกรมติดตั้งสักครู่ แล้วก็คลิก Finish เพียงเท่านี้การติดตั้งโปรแกรม Unity ก็เสร็จเรียบร้อยครับ แต่ว่าการสร้างสื่อ เอ อาร์ ไม่ได้ติดตั้งเพียงแค่โปรแกรม Unity นะครับ เราจะต้องติดตั้งโปรแกรมอีกหลายตัวเลย ติดตามได้ใน อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe และติดตามคอนเทนต์ทั้งหมดได้ที่ Website touchpoint dot in dot th และ facebook dot com slash touchpoint dot in dot th ครับ